ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Ring Code นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ Revit วี ไอ พี ด้วยนะครับ วันนี้เรามีติวเตอร์เพิ่มเติมกันนะครับ เกี่ยวกับการจัดรูปที่ดินนะครับ ให้เราสามารถทำผังบริเวณได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าการ setup หรือการทำงานเนี่ยที่ดินเนี่ยที่เราพอตมาจากโฉนดนะครับ มันจะไม่ได้รูปเข้าระนาบกับชีตโดยทีเดียวนะครับเนาะอาจจะมีเอียงบ้างตามรูปแบบของที่ดินไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการระนาบที่สามารถจะเคลียร์ grid line ได้ง่าย ๆนะครับเนาะเพราะนั้นอาจจะต้องมีการหมุน True North นะครับให้อยู่ในมุมที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้การหมุน True North เนี่ยมันจะต้องหมุนผ่าน Project Browser ด้วยนะครับ ซึ่งเออไม่ใช่ตัวทีผมไม่ได้พูด Project Browser นะครับ ผมหมายถึงว่าเออเป็นตัว Project Base Point นะครับเนาะแล้วก็ Survey Point ด้วยนะครับมันมันไม่สามารถที่จะหมุนเฉพาะตัวรูปที่ดินมันได้นะเพราะมันจะทำให้ทิศมันเสียนะครับ ตอนนี้คือรูปที่ดินเนี่ยตรงกับโฉนดแล้ว อยู่ทางทิศเหนือที่ตรงแล้วนะครับ แต่คราวนี้เราต้องการระนาบของที่ดินที่ที่มันลงระนาบกับกับตัวของแกน x y เพื่อที่เราจะทำการเคลียร์ grid line ได้นะครับ เพราะนั้นเราจะทำการหมุนนะครับ เพื่อให้ทิศมันยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่เราจะหมุนชิ้นงานเนี่ยให้มันเข้าระนาบนะครับ จะได้เขียนเช็คแปลนรูปด้านรูปตัดได้ง่ายนะครับ เพราะนั้นวิธีการก็คือเราจะไปปรับนะครับในส่วน orientation ให้เป็น True North ก่อนนะจากนั้นแล้วไปเลือก manage ครับ เลือกไปที่ rotate to north นะครับเนาะเลื่อนแกนมาไว้ที่มุมของที่ดินครับ จับแกนแล้วก็หมุนนะให้เข้าระนาบนะเราจะเห็นว่าแกนของทิศเหนือครับ มันจะปรับไปตามรูปของของโฉนดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไปทำแกนเดียวกันครับ แต่มันจะไม่ได้อยู่ในแนวตั้งฉากแล้ว มันจะเปลี่ยนระนาบที่ดินอยู่ในแนวตั้งฉากแทนนะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถเคลียร์ผังบริเวณของเราได้ง่ายๆแล้วครับนะเราก็ใช้ Massing and Site สร้าง property line ขึ้นมานะครับ เลือก pick line นะฮะ จากนั้นก็ finish ครับ ลบ region ออก อันนี้ก็คือรูปที่ดินจริงๆ ที่เราสามารถเคลียร์งานได้แล้วครับนะที่เหลือก็คือการ setup เรื่องของเอ่อ survey point กับ project base point นะครับอย่างกรณี survey point อยู่ศูนย์ศูนย์แล้วนะฮะที่ดินนี้เราต้องการให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์ศูนย์เดียวกันหรือเปล่านะครับถ้าต้องการที่อยู่ในตำแหน่งศูนย์ศูนย์เดียวกันก็ move up ขึ้นไปได้เลยนะครับเนาะเราก็จะได้ระยะของหมุดต่างๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะเซตตัวของ spot coordinate ได้แล้วนะไม่ยากแล้วเซตตามมุมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปรับสเกลใหญ่ขึ้นหน่อยดีกว่านะจะได้เห็นภาพนะครับ นะฮะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งถ้าจำไม่ผิด ตามรูปที่ดินเลยนะครับเนาะส่วนทิศนะครับที่เกิดจากการหมุนซ้ายขวาหน้าหลังตรงนี้นะฮะมันจะหมุนตามตัวแกนถูกไหมครับทิศเหนือทิศใต้นะฮะตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราหมุนคืนได้นะครับ เราหมุนคืนกลับไป เฉพาะทิศนะฮะเฉพาะทิศนะครับคลิกเข้าไปเลือกไปที่ check none เลือกเฉพาะ view นะฮะ apply โอเคนะครับจากนั้นเลือก rotate ครับ จับแกน แล้วก็หมุน ยี่สิบเก้า องศาใช่ไหมครับเมื่อที่เราปรับตอนแรก เนาะ อีกทีนะฮะ crop เลือก view elevation นะครับ apply โอเค จากนั้นก็เลือก rotate ครับ disjoint จับกึ่งกลางครับ หมุน เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็เซตงานได้เรียบร้อยแล้วครับเคลียร์ grid line ได้ตามปกติ นะ ทิศก็จะตรงกับโฉนดที่ดินนะครับ เนาะเราก็เคลียร์ grid line ตามปกติได้เลยครับ มันก็จะไม่ส่งผลกระเทือนต่อเลเวลต่อ ตัวงานอื่นๆที่ดินก็จะอยู่ในตัวของ ไฟล์เดียวกันนะครับสามารถ clearing งานได้เลยนะครับพอขึ้นเป็นชั้นหนึ่งก็จะเป็นระยะของตัวงานนะครับพอดีผมลืมลืมล็อกไว้นะครับมันยังไม่ได้ล็อกไว้เดี๋ยวผมล็อกก่อนเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ล็อกจาก True North เป็น Project North ซะ นะครับเนาะ โอเค ทีนี้กลับไปที่แปลนชั้นที่หนึ่งครับเราจะเห็นว่ามุมขององศาเนี่ย มันก็จะจับระนาบไปที่ตัวงานนะฮะแต่คราวนี้การเขียนเนี่ยเราอาจจะเขียนยากเพราะมันเอียงใช่ไหมเราสามารถหมุนได้เหมือนกันนะครับ ปรับวิธีการเดียวกันปรับเป็น True North นะมันก็จะเอียงกลับมาให้เลยฮะโดยที่เราไม่ต้อง ไปนั่งเซตใหม่ละเพราะมันเซตให้จากครั้งแรกแล้วนะครับเราก็ปรับเป็น True North เขียนงานได้เลยครับเนาะ แปลนอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับปรับเป็น True North เขียนงานได้เลย ยกเว้น Sizing เราต้องการให้มันคงรูปแปลนเดิมของโฉนดที่ดินถูกไหมครับ เดี๋ยวแปลนบ้านมันจะมาปรากฏตรงนี้เองนะครับอย่างเช่นผมเขียนแปลนลงไปในงานนะครับ นะผมก็เขียนเคลียร์กิจสี่เหลี่ยมปกติแบบนี้แหละ ไม่ได้ไปเขียนเอียงเฉียงๆนะครับ เขียนตรงๆแบบนี้แหละครับแต่พอมันกลับมาในรูปแบบของผังบริเวณเนี่ย มันจะเอียงให้เองครับ นะ นะ ผมเชื่อว่า ยังไม่เคยมีใครบอกเรื่องนี้ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็น Big Bonus ไปนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวยังมีอะไรอีกเยอะๆเลยครับ แล้วก็ฝากเรื่องการต่อสมาชิกของกลุ่ม Revit วี พี ด้วยนะครับ เนาะพอหลังสิ้นเดือนนี้นะครับ ครบ แปด เดือนก็สำหรับรายชื่อที่ถึงวาระแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำการ feed แล้วนะครับ ผมตั้งระบบไว้เนาะ ท่านใดสนใจจะต่ออายุนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองทางด้าน Revit หรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ ข้อมูลเรียลไทม์นะครับ ก็เชิญเชื้อเชิญครับ เชียร์ให้ต่อสมาชิกเถอะนะครับ รับรองว่าเกินคุ้มครับ และก็จะมีติวเตอร์ดีๆอย่างนี้มาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ ขอบคุณครับ